ดาวมฤตยูกำลังจะย้ายราศีครั้งใหญ่นะครับ คนที่เกิดใน3ราศีต่อไปนี้เนี่ยดวงชะตาดีหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหา ใครคิดร้ายจะแพ้ภัยไปเองครับ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sun Predict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตากัน คนที่เกิดใน3ราศีต่อไปนี้นะครับดวงชะตาจะดีครั้งใหญ่นะครับ เพราะว่าดาวมฤตยูกำลังจะย้ายราศีนะครับ และดาวมฤตยูย้าย1ทีเนี่ยย้าย7ปีนะครับ คนที่เกิดใน3ราศีต่อไปนี้นะครับดวงชะตาหลังจากนี้เนี่ยจะร่ำรวยพ้นจากอุปสรรคปัญหาอะไรที่ติดติดขัดขัดอยู่เนี่ยจะผ่านพ้นไปนะครับ เรื่องไม่ดีก็จะผ่านพ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่า พรุ่งนี้นะครับวันที่7เดือน7นะครับปี 2565 เนี่ยดาวมฤตยูย้ายแล้วนะครับ ก็จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ ระมัดระวังแล้วก็มีสตินิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ไม่ระวังเนี่ย ก็อาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาได้นะครับ ฉะนั้นจะไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะสำหรับใครก็ตามแต่นะครับที่จะต้องเดินทางนะครับ หรือไปติดต่องานนะครับ เพราะว่าวันที่ดาวย้ายราศีเนี่ยและเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดย้ายราศีเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคปัญหานะครับ ฉะนั้นมีสติให้มากๆนะครับ ก็คนที่เกิดใน3ราศีนี้มีราศีไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากราศีแรกนะครับ คือคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับ คนเกิดราศีมิถุนเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศนะครับ วินาศคือ ความอันตราย ความไม่ดี สิ่งไม่ดีนะครับ อุปสรรคปัญหา เรื่องที่ไม่ปรารถนานะครับ มีดาวมฤตยูอยู่ในภพวินาศเนี่ยทำนายได้เลยว่าคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับ หากคุณกำลังติดปัญหาอะไรอยู่นะครับ ให้ตัวคุณเนี่ย รีบแก้ไขนะครับ จะแก้ไขและผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคนที่เกิดใน ราศีมิถุนนะครับ แนะนำว่าให้ทำหลังวันที่ดาวย้ายราศี1วัน เพราะว่าวันที่ดาวย้ายราศีเนี่ยมันแรงมากนะครับ มันจะมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เรื่องไม่ได้ดั่งใจเต็มไปหมด แต่พอดาวย้ายราศีมาเสร็จแล้วอ่ะ โอ้โห ราบรื่น สะดวกสบายเลยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนะครับ คนเกิดราศีมิถุนเนี่ยคุณต้องมีสติคิดอะไรต้องรอบคอบ คิดอะไรต้อง เขาเรียกว่า วางแผนให้ดีนะครับ แล้วคุณจะผ่านพ้นจากเรื่องร้ายๆไปได้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนนะครับ ก็ทำอะไรก็มีสติเสมอนะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับ ราศีที่2นะครับคือคนที่เกิดในราศี ตุลนะครับ คนเกิดราศีตุลเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพ มรณะนะครับภพมรณะบอกถึงอะไรนะครับ อุปสรรคปัญหาเรื่องอันตรายนะครับ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ภพดาวมฤตยูลงภพมรณะเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย พ้นจากเรื่องร้ายๆพ้นจากเรื่องไม่ดีนะครับ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะ ดาวมฤตยูเข้าเรือนมรณะเนี่ยถ้าใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆเนี่ยให้ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยเราขับรถของเราอยู่เนี่ยเราไม่ได้ไปชนใครหรอก เราขับช้าด้วยซ้ำเราเป็นคนขับสบายๆชิวๆเคารพกฎหมาย แต่เจอพวกที่ไม่โอเคอ่ะขับมาชนซะงั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็คนเกิดราศีตุลต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าคุณต้องเดินทางไปไหนมาไหน ต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณทำงานแบบอยู่กับที่อาจจะเป็น work from home อยู่ ใกล้บ้านอะไรพวกนี้โอเคดีไม่เป็นไรนะครับ ก็คนเกิดราศีตุลเนี่ย ก็ถือว่ากำลังจะมีเรื่องดีๆเข้ามา แต่ต้องเวลาเดินทางไกลต้องระมัดระวังตัวนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับ ราศีที่3ที่ดวงดีนะครับ คือผู้ที่เกิดในราศี ธนูนะครับ คนเกิดราศีธนูเนี่ยดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่ภพอรินะครับภพอริเนี่ยถ้ามีดาวมฤตยูอยู่เนี่ยแปลว่าจะชนะศัตรูคู่แข่ง จะชนะคนพาลคนไม่ดี ใครก็ตามนะครับที่คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีกับคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะแพ้ภัยตัวเองนะครับ มีเกณฑ์ที่จะ เจอสิ่งร้ายๆจากการกระทำที่ไม่ดีของตัวเขานะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนเกิดราศีธนูเนี่ยดวงชะตา เข้มแข็งมากนะครับ หลังจากนี้อีก7 ปีโหสุดยอดมาก แต่ผมบอกแล้ววันที่ดาวย้ายราศีอันตรายนิดนึงนะครับ จะทำอะไรเราต้องมีสติเราต้องเพิ่มความระวังตัวเป็น2 เท่าอะว่างั้นดีกว่านะครับสำหรับทุกคนเลยนะวันที่ดาวย้ายราศีเนี่ยต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะครับ แล้วคุณจะ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญเลยการทำบุญเสริมดวงชะตาเนี่ยทำบุญได้หลายอย่าง แนะนำให้ทำบุญกับ วัดกับโรงพยาบาลนะครับ เน้น2อย่างนี้นะ ใครอยากบริจาคเลือดหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ ตื่นเช้ามาเนี่ยทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับผู้ที่ เราเคยล่วงเกินเขาในอดีตชาตินะครับ แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่มีพระคุณกับเรานะครับ เราจะได้รับในสิ่งดีๆตอบแทนแน่นอนสำหรับผู้ที่ทำบุญนะ และที่สำคัญเลยสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับหมั่นสวดมนต์ภาวนาทำความดีเสมอนะครับ จะเป็นคาถาสั้นคาถายาวบทสั้นบทยาวบทเต็มได้หมดนะครับหมั่นทำความดีนะครับ แล้วคุณจะได้รับในสิ่งดีๆตอบแทนนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยมีแต่ก็มีข้อดีนะของดาวมฤตยูเนี่ยคือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ วงการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับ ศาสนาเกี่ยวกับความเชื่อพวกนี้ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่เกิด ดาวมฤตยูที่โคจรมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ขอให้คุณเนี่ยพ้นจากอุปสรรคพ้นจากปัญหาพ้นจากเรื่องร้ายๆสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องดวงโลกเนี่ยดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่ภพกดุมภะก็คือการเงินนะครับ คิดว่าใน 7 ปีนี้เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินโลกครั้งใหญ่นะแต่ว่าจะไปในทิศทางไหน ผมยังตอบได้ไม่ชัดเจนนะเพราะว่ายุคนี้เนี่ยระบบการเงินเนี่ยไปเร็วมากมาเร็วไปเร็วนะครับ บางทีเนี่ย อาจจะเปลี่ยนจากการใช้ เงินที่เป็นแบงก์เป็นเหรียญนะครับเป็นเข้าสู่ระบบออนไลน์แบบ เกือบ 100% เลยก็ได้นะครับทุกวันนี้จริงๆก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะคือถ้าในหลายๆประเทศเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์แบบจะเต็ม 100% แล้วนะครับเชื่อว่าอีก 7 ปีนี้เนี่ยระบบการเงินโลกจะพลิกโฉมแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงในดวงโลกนะครับก็ ดูแลตัวเองกันนะทุกคนมีสตินะครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับก็หมั่นทำความดีสร้างบุญกุศลแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เราพอจะช่วยได้และตัวเราต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะครับก็โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ